นิโกโรบินคือก่อนหน้านี้หลังสุดก็คือจะมีสเน็คแมนมา เกียร์ 2บังคุมัน <laughs> สวีดับสวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผม ขั้นแรกคุณอย่าลืมครับผม เสื้อหาย <laughs> ขั้นแรกคุณอย่าลืมครับ นี่เสื้อของแป๊ะดูดแหนมคุณสามารถไปซื้อได้ราคาตัวละ555 บาทเร็วๆนี้คือจะมีแบบว่าราคาถูกให้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตหาแหล่งก่อนตอนนี้คือผมทำวันนี้ก็ได้กำไรนิดหน่อยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าว่าใครสนใจอยากจะสนับสนุนผมคุณสามารถที่จะมาซื้อได้ที่ Fanpage ซื้อหน่อยนะแปะว่าละแบบ easy easy money มาฟักลาเชียเลยครับผมนะโอเคเรามีเพจกันอยู่ที่505เพจครับผมนะแล้วตอนนี้กระแสของ One Piece Rush ค่อนข้างที่จะดีมากขอขอบคุณมากๆใจจริงอีกครั้งและสิ่งสำคัญผมขอขอบคุณมากๆจากใจจริงอีกครั้งหนึ่งกับ fan art ที่ส่งมาให้ครับผมนะคือเท่มากผมชอบมากนั่นก็คือเป็นอูรุชแปะครับผมนะหรือว่าอูแปะหรือว่าแปะรุช โอ้โหโคตรเท่เลยครับผมนะผมชอบมากและถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะเล่น One Piece Battle Rush ในคอมคุณก็สามารถกดได้ด้านล่างลิงก์ description เช่นกันนะครับผมนะนั่นก็คือเป็นโปรแกรม LB Player ครับผมนะก็ไปลงกันนะครับผมโอเค ตอนนี้ครับผมนะจะมีเรื่องของแพ็คใหม่แพ็ค5 step มีแค่ one time เท่านั้นนะครับนั่นก็คือถ้าหากว่าคุณกดหมดเนี่ยครับผมนะมีโอกาสได้เป็นเรื่องของลูฟี่บังคือมึงกับโซโลจูโลแล้วก็เป็น Happy Holiday ตัวนี้ดันนี่จ็อปเปอร์หรือว่าทานุกิจินนั่นเองครับผมนะทานุกิจิน
ทาโนเกเจ
สิ่งที่เราอยากจะได้ก็คือเป็นบังชูมันครับผมนะหรือว่าลูซี่บาร์แมนนั่นเองผมอยากได้ตัวนี้นะครับเพราะว่าเหมือนรหัสนี้ยังไม่มีนะแล้วก็เคยรีวิวลูฟี่เกียร์ 4ไปแล้วแต่ว่าแบบยังไม่ได้ก็อสเพลย์นะครับผมนะเราก็เลยมาจัดบังชูมัน ลีออฟูกันได้ไปนู่นครับผมนะและสิ่งสำคัญเลย step มาดูก่อนนะการันตี character ครับผมนะ4ดาวนะก็คือเราได้4ดาวแหละนะครับผมนะแล้วก็4ดาวอีกตัวหนึ่ง step 2 step 3ก็4ดาวส่วนอัน4ก็คือไม่มีการันตีนะครับแต่ว่าคุณกดฟรีส่วนอัน5ก็การันตีนะครับสิ่งสำคัญเลยสมมุติว่าคุณกด step 1เนี่ยคุณได้ EXP อีกนะ step 2ก็คือได้เป็นเหรียญครับผมนะ step 3ได้เป็นที่ up boost ครับผมนะส่วน step 5ก็คือได้เป็น100ชิ้นส่วนทองอันนี้คือเจ๋งมากครับผมนะแล้วก็โชว์ drop rate นี่คือแบบโคตรอยากนำเสนอเลยแม่งโคตรเวอร์เลยท่านผู้ชมนะครับโชว์ drop rate ก็คือเห็นไหมครับผมนะ4ดาวเนี่ยมีโอกาส 100% ยังไงคือคุณก็ได้อยู่แล้วกับแพ็คนี้เขาบอกนะครับแล้วก็Gear Fourth บาร์แมนเนี่ยครับ 20% นะคือโอกาส 20% เท่ากับว่าคุณเนี่ยมีโอกาส 60% ที่จะได้ครับผมนะน่าจะใช่นะหรือว่าเขาสุ่มพวกนี้ 20% 10-20%นะครับผมนะซึ่ง 60% เนี่ยคือยังไงก็ต้องได้พวกนี้นะครับผมนะชัวร์อยู่แล้วนะครับผมนะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวรอดูกันนะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าแพ็คแจกหรือว่าแพ็คลวงโลกครับผมนะมาปาร์ตี้มาปึ้งโอ้โห ปาร์ตี้มาแบบนี้เรียบร้อยครับทานุกิจินไม่เอาทานุกิจินกูอยากได้ทานุกิจินกูอยากได้บังขึ้นมันครับผมนะขอเบิ้งขึ้นมากันนะครับปาจิครับผมนะปึ๊บมาก่อนฟึ้มโอ้โหมอกลานครับผมนะหรือมอแกรนนั่นเองปึ๊บโอ้โหโคบี้ไบอันครับผมนะ ซิสบัคครับผมนะโอ้โห อุซบครับผม แบบในร่างแฮมบ้าครับผมนะดอนคีโกโฮเต้โดฟามิงโกครับผมคาบาจะเฮ้ยเฮียคานุกิจินกูไม่มาเลยไม่ใช่ครับผมบาร์คมันไม่มาเลย นิโกโรปินครับผม ครับบากี้กับตันบากี้นั่นเองโอ้โหบากี้อาเกนไอสัตว์มึงจะเบิ้ลบากี้บาแมนโอ้โหทานุกิจินมาครับ ท่านผู้ชมทานุกิจินมา
ทานุเกเจ
โอ้ทานุกิจินคือเคยมีไปแล้วนะครับผมนะทานุกิจินมาหนึ่งตัวครับผมนะโอ้โหบาวแมนกูมาหน่อยเหอะ รอบต่อไปคือบาวแมนต้องมาละจริงๆบาวแมนต้องมาละรอบต่อไปนะรอบต่อไปขอหน่อยนะ ให้กันหน่อยนะอุ้ยมาอีกแล้วปาร์ตี้แบบนี้ทานุกิจินอย่ามาไม่เอาทานุกิจินละ กูเบื่อทานุกิจินละ ซึบเข้าไป ดิแยงโก ซบเข้าให้อ้าวทานุกิจิน <laughs> ได้ทานุกิจินเวอร์ชันน่ารักกุ้งกิ้งก่อน2ปีครับผมนะก่อนทำสคริปต์ครับผมเป็นบรูคแล้วก็ชอนนี่ครับผมนะ โยสกุไปเลยมันจะไม่ไปที่อ่ะ พี่กินนั่นเองครับผมนะเป็นลูกน้องของดอนคีกันเองโอ้โหบรูคครับผมโซคิงกันเองครับผม โอ้โหคันหัวเลยครับผมนะนี่เป็น musician ครับผมนะบรูคครับผมแล้วกูไปเอาโซคิงจากไหนว่ากูเมาครับผมนะโอเค 2 year later บรูคครับผมนะ ทานุกิจินต้องมาแล้วไม่ใช่ทานุกิจินบาแวนต้องมาแล้วโคบี้ไบอันเกมมาตา fucking bitches ครับผมนะปลึ๊บโอ้โหอารีด้าครับผมนะเฮ้ย โอ้โหลูฟี่อีกค่าหัว30 ล้าน หมดครับผมอันนี้ บังครับมันไม่มี โอ้โหบรูคกูมาเฉยเลย ฝากครั้งที่3ปาร์ตี้มาหน่อยเพื่อนขอหน่อย โอ้โหไม่ตีด้วยรอบนี้เอ้ย เกียร์สี่ต้องมาแล้วเพื่อนเกียร์สี่ต้องมาแล้ว เกียร์สี่ต้อง comeback แล้วโอ้โหนิโกโรบินคือก่อนหน้านี้หลังสุดก็คือจะมีสเน็คแมนมา ว้าวอยากไปทีน้องครับผมเกียร์ fucking 4มาขนาดนี้ไม่เปิดปาร์ตี้คือยังมีเกียร์4ครับผมนะเป็นตัวใหม่ที่แบบเพิ่งจะได้เลยนะในรหัสนี้คือยังไม่เคยได้เกียร์4เพราะฉะนั้นผมขออีก2ตัวขอเกียร์4อีก2ตัวโอกาสอาจจะน้อยแต่ขอหน่อยขออีกตัวหนึ่งครับผมนะขออีกตัวหนึ่งจริงๆลูฟี่เบลมันครับผมนะขอหน่อยเพื่อน ขอหน่อยเถอะเพื่อนขอร้องนะครับ ขอร้อง please please โอ้โหซันจิครับผมนะ ไม่ทานุกิจินแล้วนะไม่เอาแล้วนะ เอาบราวแมนมาแล้วกันโอ้โหหมดครับผมท่านผู้ชมยังนิดนึงหมดละนี้หมดละขอหน่อยโอ้โห โจรยังไม่หมดหรอโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปเรื่อยๆเรื่อยๆอูธนุกิจินธนุกิจินมาทำไม โอ้โหธนุกิจินกูเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ยธนุกิจินกูเวลอะไรเนี่ยธนุกิจินดูดิโอ้โหธนุกิจินกูแม่งเท่าไหร่แล้วน่ะดูดิโอ้โห80แล้วธนุกิจินกู ธนุกิจินกู80 The fuck ธนุกิจิน bro โอเคป่ะฟรีรอบนี้ free kick มา fucker ขอหน่อยเพื่อน โอ้โหรอบนี้น่าจะเงียบครับผมนะ skip มาปุ๊บโอ้โห
Oh my god.
บอดสนิทสิทธิ์หามโลงสัตว์เอ้ย back กันมาก่อนใจเย็นกันเพื่อนมาดูที่ exchange กันครับผมนะเรามีชิ้นส่วน500ได้อยู่นะถ้าสมมติว่าเราได้บราวแมนมาแค่ตัวเดียวเราก็สามารถที่จะทำเป็น80ได้แต่ว่ามันจะเปลืองเกินไปท่านผู้ชม คือผมเลยไม่แนะนำนะไม่แนะนำที่จะแบบเอาให้พวกเวล60มาอัพใช้400อันอ่ะท่านผู้ชมคิดดูดิ400อันเพื่อที่จะเราได้เวล80อ่ะเพราะฉะนั้นผมขอเนี่ย step 5เอาบราวแมนมา2ตัวเลยนะ ผมขอ5ตัวก็ได้ ดวงดีกับเขาหน่อยผมเห็นบางคนได้ 4-5 ตัวนะแบบดวงดีมากนั้นอ่ะ ได้บราวแมนทัก3ตัวแล้วพอกันเลิกกันเปิดตี้แบบนี้มาก่อนเลยบาร์กี้ครับผมนะ เปิดตี้หน่อยดิเปิดตี้แบบสังสรรค์หน่อยโหนี่โคโรปิ้นครับผมนมปิ้นครับผมนะ สังสรรค์มาหน่อยดิหูไม่สังสรรค์เลยโคโรบีครับผม มาหน่อยโอ้โหสันจิครับอาราบัสต้าครับผม ซึบโอ้โหอุซบครับ5แล้วท่านผู้ชม6โคบี้ไบอันครับโอ้โหบาวแมนมาน้อย7ครับใครนิโคโลปินครับผม8ครับโอ้โหโคบี้ไบอัน again fucking shit เฮ้ยมันจะกวนตีนขนาดนั้นโอ้โหนามิครับนามาซอกเต้คาราเมล fucking shit ไปครับ9มาบาวแมน จอนนี่ครับ10ครับบาวแมน แรงนับวานุ คือถ้าหาคนอื่นได้แล้วแบบยังไม่มีอ่ะผมบอกเลยว่ามันตัวหนึ่งที่โหดมากแต่ผมรีวิวไปแล้วไงผมก็เลยไม่อยากได้หมดครับผม ธนุกิจินทำกูได้ คือถ้าไม่ได้ธนุกิจินเยอะขนาดนั้นน่ะเราก็แบบมีโอกาสที่จะได้บาวแมนมานะ แต่ธนุกิจินมา2ตัว3ตัวเลยอ่ะท่านผู้ชมแบบมันก็เกินไป นะครับผมหมดแล้วท่านผู้ชมแม่งอยากร้องไห้ ดูครับว่าลูฟี่เกียร์4ของเราเวลไรนะครับผมหูเวลแค่60โอ้ยกูหมุนมึงเลยอีดอกสามารถ boost ถึงไหม boost ถึงไหมดูสิ ว่า boost ถึงไหมโอ้โห boost ไม่ถึงครับยังไงก็ไม่ boost หนึ่ง แต่เป็นตัวละครที่ต้องบอกเลยว่าความแรงแบบพ่องตายนะครับแรงแบบสัสๆนะฮะ ผมไม่ได้ด่าใครนะแต่บอกเลยว่ามันแรงแบบแรงแบบ เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอเล่นให้ดูนะครับผมนะว่าความแรงเนี่ยอย่าหาว่าผมโม้นะครับผมยอมลงทุนเลย แลกเศษทองมาเลยอะ เนี่ยดูนะเอาทองมาเลย ขออภัยในเสียงรบกวนและขออภัยในคำหยาบด้วยครับเป็นนี่ครับ Crystal Fragment ครับผมนะปึ๊บเข้ามาไหนฮานุกิจินกูไม่ใช่ฮานุกิจิน เราแลกเป็นนี่ครับลูฟี่กับ4ต้องมี400อันถึงจะได้โอ้โหไปดิครับ400อันมาดิ ไปดิ400อันเพิ่งโอเค เพื่อท่านผู้ชมทุกคนกดไลค์ให้ด้วย ฟรีโอ้โห 20% อะไรเนี่ยมึงโกหกกูแล้ววุ้ม เรียบร้อยครับผมนะเวล80ดักไปชีน้องเอ้ย โอ้โหเหลืออยู่เท่าไหร่225ยังพอได้อยู่เผื่อแบบมีตัวที่เวล70อ่ะเราก็ใช้แบบ200อันเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยซาโบตัวเนี้ยครับผมเราสามารถที่จะทำเป็น5ดาวได้ใช้200ก็คือถือว่าได้อีก นะถือว่ายังได้อยู่นะครับผมแต่นี่คือธนุกิจินของเรานี่คือแบบไปไกลแล้วนะครับผมนะธนุกิจินเราโหดแล้วท่านผู้ชม โอเค คลิปนี้ขอขอบคุณมากๆจากใจจริงนะที่รับโดนจบเพียงแค่คุณกด like subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากลากันไปก่อนครับผมนะอย่าลืมครับผมนะใครที่สนใจอยากจะอุดหนุนผมหรือสนับสนุนผมครับผมนะคุณก็สามารถที่จะมาซื้อเสื้อได้นะที่ทาง Fanpage ซื้อนะแปะไว้ละครับผมนะโอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ธนุกิจินกูมาเยอะเกินอะคลิปเนี่ย ดักไปชีน้องเอ้ย